สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Icom ic 229E นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Icom ic 229E นะครับวิธีบันทึกช่องนะครับก็ไม่ยากนะครับเรามาทำวิธีบันทึกช่องพร้อมกันนะครับเปิดเครื่องครับกด power เนี่ยครับกดเครื่องเปิดเครื่องนะครับเอาปึ๊บพอมาเจอแบบนี้นะครับมันจะเป็นช่อง Memory เห็นไหมครับเนี่ยช่องที่1นะครับอันนี้มันอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับเนี่ยอันนี้มันมีบันทึกได้ทั้งหมด20ช่องนะครับ20ช่องบันทึกนะครับ ทีนี้เวลาเราจะบันทึกนะครับผมสมมุติว่าผมจะเอาไว้ที่ช่องที่1นะครับบันทึกไว้ที่ช่องที่1นะครับก็ให้ปรับมาช่องที่1ก่อนนะครับคือปรับมา standby รอนะครับเพื่อจะเอามาไว้ที่ช่อง1นะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านออกจากช่อง Memory ก็คือเอา M ออกนะครับวิธีเอา M ออกนะครับให้กด V ทับ Megahertz นะครับปุ่มซ้ายมือสุดนะครับกดไป1ทีครับให้ M มันหายนะครับเอาทำพร้อมกันนะครับปึ๊บเห็นไหมหายก็คืออยู่ในโหมดช่อง VFO นั่นเองนะครับผมสมมุตินะครับจะใส่ 153 400 นะครับสมมุตินะครับก็หมุนมาทางซ้ายนะครับลดก็หมุนมาทางซ้ายเพิ่มก็หมุนมาทางขวานะครับปุ่มนี้นะครับ400 นะครับผมสมมุติ 153 400 นะครับ 400นะครับได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับ 153400ผมจะบันทึกไว้ที่ช่อง1เห็นไหมครับเอาเลข1มา standby ไว้นะครับทีนี้วิธีบันทึกนะครับให้ท่านกดนี่นะครับ M ทับ W เนี่ยกดแช่นะครับมันจะได้ยินเสียงตรึดนะครับอ้าวฟังพร้อมกันนะครับอ้าวกดแช่ครับปึ๊บนี่ก็คือบันทึกเรียบร้อยนะครับเข้ามาดูช่องที่เราบันทึกไว้นะครับให้ท่านกด M call นะครับช่องที่2ถัดมาขวามือนะครับกดไป1ทีครับปึ๊บเห็นไหมครับ153400นะครับผมอาจจะบันทึกอีกช่องหนึ่งนะครับกด V ทับเมกะเฮิรตซ์นะครับเพื่อจะเอาM ออกนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับท่านต้องเลือกช่องก่อนนะครับผมจะเอาไว้ช่องที่2นะครับต่อไปนะครับจะบันทึกไว้ช่องที่2ก็คือปรับไปเลข2นะครับให้เป็นเลข2นะครับเสร็จแล้วเอา M ออกนะครับเอา M ออกก็ทำเหมือนเดิมครับกด V ทับเมกะเฮิรตซ์นะครับให้ตัว M มันหายครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ใส่ความถี่ที่ต้องการนะครับผมจะใส่ 168275 นะครับ ก็หมุนไปทางขวาครับ 168275 นะครับถ้าปรับอย่างนี้นะครับ 168โอ้มันจะนานนะครับ อันนี้มัน 15 กว่าจะไป 16 มันจะนานนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ แบบลัดนะครับ กด V ทับเมกะเฮิรตซ์นะครับ ปุ่มซ้ายมือสุดเนี่ยครับ กดไป 1 ทีครับปุ๊บนะครับ มันจะเหลือ 3 ตัวครับหมุนไปทางขวาเลยครับทีนี้เป็น 16 เลยครับ 168 นะครับ168เสร็จแล้วกด V ทับเมกะเฮิรตซ์1ทีครับปุ๊บเป็น 275 ก็หมุนมาทางซ้ายครับ หมุนมาทางซ้ายนะครับ 168275 นะครับ หมุนมาทางซ้าย 275ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วเอาไว้ที่ช่องที่ 2 นะครับ นี่เราเอามา standby ก่อนแล้วนะครับ ทีนี้เราก็บันทึกเลยนะครับ วิธีบันทึกก็ทำเหมือนเดิมครับ กด M ทับ W นี่ครับ กดแช่นะครับ มันจะได้ยินเสียงตริดนะครับ เอาฟังนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เข้ามาดูช่องที่บันทึกไว้ก็คือกด M call นะครับ ช่องที่ 2 นะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ช่องที่ 2 168275 หมุนมาทางซ้ายก็ช่องที่ 1 153400 เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ไม่ยากไม่ยากครับอ่ะครับถ้าท่านจะดูการบันทึกช่องรุ่นอื่นๆนะครับแนะนำให้ท่านเข้าไปชมที่ www นะครับ ampanradio.com นะครับผมทำไว้หลายรุ่นนะครับผมทำไว้หลายรุ่นเข้าไปชมได้เลยเนี่ยนะครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ